ผมเนาะอ่าสวัสดี
ครับผมเจี๊ยบผมสายมันใกล้จะออกแล้วเนี่ยพี่เจี๊ยบ
พ่อแม่
เออ ก็ได้เออไม่เป็นไรวินาทีสุดท้ายเนาะ
เออ มาแล้วพี่น้องเนาะ
เอา
มาเอ่อ
เอานาทีสุดท้ายเลยเหรอ
เอ่อวิวินาทีสุดท้ายพี่น้องเนาะ
ค่ะ เออ
เซียนบุรีรัมย์ครับผมเนาะ
อ่า FC คิดฮอดคิดถึงหลาย
ครับผม
ได้ยินข่าวว่า
ครับครับ
อ่ามีตัวเด็ดตัวดังให้พี่น้องได้อพี่น้อง้เด้อเอาไปฟังน้ำกันครับผมเนาะ
โอ ค่ะ
เอา เอาหนักๆบนสามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
อืม
ครับผม
โอ้
แล้วก็สามสามศูนย์ห้าแล้วก็ไอสามศูนย์หก
สามศูนย์ห้าสามศูนย์หก
อ๋อ อันนี้ชุดเลขสามตัวป่ะค่ะ
ครับ
ชุดเลขสามตัว
ชุดบนชุด
อันนี้อันนี้ชุดสามตัวครับ ชุดสามตัวครับผม
สามสามตัวบน
สามตัว อันนี้ อันนี้สูตรสูตรนี้มันมันยังมันยังไม่ผิด อันนี้สูตรไอสูตรไอคิดคิดใหม่ตั้งแต่ต้นปียังไม่ผิดแต่ไม่รู้งวดนี้มันจะเป็นยังไงสองตัวมันเข้าตลอดก็เลยจับมาเป็นสามตัว
อืม
ส่วน ส่วนตัวกันมันก็สองศูนย์เจ็ด
ตัวกัน ก็แสดงว่าศูนย์
สองศูนย์เจ็ดกับไอ
ศูนย์หลักสิบตัวนี่
ห้าศูนย์เจ็ดครับผม ข้างล่างนี้ล้านเปอร์เซ็นต์คือสามอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ วิ่งสาม
ครับผม
อืม
ศูนย์สามหกสามเจ็ดสาม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้โค้งสุดท้ายล่างวิ่งสามเหรอคะ
ครับผม ล่างวิ่งสามครับผม
ล่างวิ่งสามวิ่งสามค่ะ มีตัวไหนบ้างนะคะ
มีศูนย์สามหกสามเจ็ดสาม
อ๋อศูนย์สามหกสามเจ็ดสาม
ครับผมกำลังกำลังมันเท่า ๆกันครับ ภายในสามตัวเนี่ยกำลังเด่นมันเท่ากัน
อ๋อวิ่งสามเนาะลูดสามเด้อพี่น้องเด้อลางครับผมเนาะเส้นวิลัมครับผมเนาะ
ครับผม ครับฝากฝาก F FC ครับงวดนี้
โอ้
ยังไงก็มีให้เห็นครับผม
ครับผมเนาะอ่า
เพราะว่ามันสูตรแต่ละอาจารย์ทำไมมันชนกันเยอะจัง ผมว่ามันจะเป็นยังไงไม่รู้งวดนี้
เนาะ เนาะชนกันเนาะถือว่าถือว่าตรง
ต้องดูครับผม
อืม
กัน ไม่แน่เลขตรงกันนั่นแหละจะออกก็ไม่แน่เหมือนกัน
อืม
อืม
อาจจะมีอาจจะมีเฮครับงวดนี้ก็
ครับผม
ก็ฝันดีครับงวดนี้ฝันดีมากเลย
ฝันว่าจังไง
โอ้
คิดว่าน่าจะเข้าวิน
ฝันดีด้วย
ครับผม
ฝันแบบไหน
อาจารย์ไหนก็สูตรชนกันเยอะมากเลย ครับ
หรือว่าศูนย์จะมาทั้งบนทั้งล่าง
อืม อืม
ศูนย์มีโอกาสมาได้บนล่างเลยครับ ดิ้นบนได้ บน
อืม
ครับผม
ล่างได้เลยครับศูนย์เนี่ย
อ
ครับผม
อืม
ืม
อืมเนี่ย
มีโอกาสมากเลยศูนย์
อืม
ศูนย์กำลังแรงมากเลย
ครับผม
ซื้อต้องติดศูนย์ครับ
อ่างวดนี้ต้องติดศูนย์
ต้องติดศูนย์ไว้
ครับผม
เพราะว่าโค้งสุดท้ายศูนย์อาจจะมีให้เห็น คะแนนมันแปดสิบเก้าคะแนนแล้วศูนย์อ่ะ
อืม ตัวท็อปเลยเนาะตัวฮิต
อืม
ครับผม
ที่นี่ที่นี่
แต่ล่างนี้
ค่ะ
แต่แต่ล่างนี้คือสามนี่ดิ้นได้เลยสิบหน่วยดิ้นได้เลย
เอาสามพันหลักหน่วย
ครับผม
มี
โอ้แมน
สามหลักหน่วยเนาะ
ครับ
ลางสามหลักหน่วย
ครับผม ก็ฝาก FC พิจารณาเป็นแนวทางครับโค้งสุดท้ายแล้วครับ แต่
ค่ะ
ครับผม
ว่าตอนนี้ อัน
นะ
ขายขึ้นราคากันเยอะมากเลยครับ
อืมเออ
อ่ะที่ที่แน่ๆสามเดี๋ยวนะชุดสามตัวนี่
ฝาก ฝากที่ครับ
มีสามศูนย์ห้าสามศูนย์หกนี่คือตัวท็อปใช่ไหมเห็นบ่
อันนี้ตัวตัวท็อปเลยครับ
เอาตัวท็อปคือสามศูนย์ห้าสามศูนย์หกเนาะ
ครับผม ครับผมตัวท็อปเลย
อ่าตัวกันก็ อ่ากันก็คือห้าศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดถูกต้องป่ะค่ะ
ครับผม
อ่า
ครับผม
แล้วก็ล่างไปที่สามแล้วค่ะเนาะเด่นไปที่สาม
ครับผม
ศูนย์สามหกสามเจ็ดสาม
ครับ ครับผม
มีมีอยู่บ่สี่สามได้ใหายไปอยู่บ่ฮะ
สี่สี่สามมีตัวกันความน่าจะเป็นมันจะมาด้วยกันมันยากครับ
เอาตัวกัน
อืม
ครับเลขเลขไม่น่าจะมาพี่น้องวันเนี้ย
เอา อ๋อ
อ๋อครับผม
อ่าเพราะว่าเฮ็ดแอปจดไว้อ๋อแสดงว่าเด่นเด่นก็คือศูนย์สามหกสามเจ็ดสามนะคะพี่น้อง
ครับ
FC สำหรับเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ
ครับผมกำลังกำลังมันเท่ากันหมดเลยสามตัวนะครับแต่ว่าตัวที่เด่นสุดๆเลยอ่ะ
อ๋อ เด่นสุดๆค่ะ
มันก็มีแค่หกสามตัวเดียว เด่นสุดเลยในงวดนี้
หึ
เอ่อเด็ดสุดหกสาม
เด็ดสุดอ่าวงกลมไปเลย
สามครับผม
อืม
หกสาม
หกสามล่าง มันจะมาหกสามหรือสามหกไม่รู้แต่ว่ากำลังเด่นมันคือเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย
ล่างด้วย
โอ
โอ้
งวดเนี้ย
้
ครับผม
ภายในห้าสิบสูตรนี้มันเข้ามาถึงสี่สิบแปดสูตร
อืม
โอ้พี่น้องหาสิบสูตรนี่นะ
เป็นเฮ็ดหลายสูตรด้วยพี่น้อง FC เด้อเซียนบุรีรัมย์
เข้าตรงกันเนาะ
แต่ว่ากำลังเด่นคือสามนี่ ยังไงก็ยืนพื้นเลยสามสูตรมันยืนพื้นเลยอะสามล่างอะ
ค่ะ โอ้ที่นี่เนี่ยล่างสาม
ทีนี้ทีนี้ไอที่ฝัน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ฝันเมื่อคืนนี้ ฝันได้สามศูนย์ห้า
มือขึ้นนี่ มือขึ้นนี่สามศูนย์ห้าโอ้โห
หืม โอ้
ตัวท็อปเลย
เป็นตัวท็อป
ห้าสามห้าศ
อืม
ครับสามศูนย์ห้าห้าศูนย์สามนี่แหละ
อ่า
ภายในเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวแดงแต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าเข้าไปเข้า
วนตัวแดงๆเลย
ก็เอาไปพิจารณา
เอาในเมื่อมันขึ้นตัวนี้
เพราะว่ามันมันสามารถดิ้นได้บนล่างครับผม
ครับผม
ตัวตัวเนี้ยก็
อืม
ใครที่มีดวงทางนี้ก็คงจะตัดซื้อมั่งอ่ะศูนย์สามศูนย์ห้าแค่เนี้ย
ครับผม
ครับ
โอ้บันไดว่าเมื่อคืนนี้ตัวแดงเมื่อคืน
ตัวแดงเลยครับตัวแดงเลย
โอ้ฝันเลยตัวแดงจึงครึ่งเลยพี่
นี้
ตัวแดงเลยเอาไปพิจารณาดูครับ
น้องเด้อ อ่า
คงมีให้เห็นเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เอา
ก็ให้ FC เอาพิจารณาครับผมครับ
ค่ะ
แค่นี้ครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะค่ะโชคดี
เอาครับผมเนาะ
ที่
อ่า รุ่นกันมือแรง
ผมครับ
ค่ะค่ะสวัสดี
ให้เงี้ยปังๆครับวันนี้ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาครับผมเนาะเอาขอบคุณเพิ่นหลายๆนะพี่น้องที่เพิ่นให้แนวทางมานะพี่น้อง
แม่นโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีหลายเนาะมาเฮงว่าบ่
เอ่อโค้งสุดท้ายเนาะ
บ่ปล่อยก็บ่ได้
ครับผม
อ่า
ฝันได้เลขแดงจึงครึ่งเลยพี่น้อง
โอ้ย
ตัวท็อปเลย
อืม
สามศูนย์หาสามหาศูนย์ตัดเลนเอาพี่น้องเนาะ
แม่น ค่ะ
อ่าศูนย์วิ่งบน
แม่น
เนาะศูนย์หาศูนย์หกศูนย์เจ็ดพี่น้องเนาะ
อืม
แล้วก็ล่างวิ่งสามเนาะพี่น้องศูนย์สามหกสามเจ็ดสาม ถ้าตัวท็อปคักๆก็คือหกสาม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเพิ่นบ่
อ่าเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้ากับโมจักเนาะพี่น้องนะ
เก้าสิบเก้า
<laughs> อ่า ตรงกันแต่ว่าได้ยินข่าวว่าหายากแล้วล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็เอาลงไว้
ค่ะ ค่ะ แม่นแม่น
เพราะว่าหลังเลขออกเพิ่นก็ให้มากกว่าหมู่
แม่น อืม
สูตรคำนวณเพิ่น
แม่น
อ่าเนาะพี่น้องเด้อ
เซียนบุรีรัมย์
ครับผมฝากไว้โค้งสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นท้ายสุดแล้วนะคะสำหรับแนวทางวันที่สิบหกเรามาอีกเนาะ
อ่าท้าย ครับผม จะได้ก็ฝากไว้เนาะเพราะว่าเพิ่นมักตัวใดเพิ่นเน้นให้ตัวใดเพิ่นก็มาฝากพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นว่าเลขออกเราจังมาว่ากันเด้บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ให้ก่อนออกอยู่พี่น้อง
ค่ะ
เนาะแต่มันสิออกให้เฮาบ่แค่นั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อเพราะเลขดังทั้งประเทศได้ละสำหรับตัวนี้งวดงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม ค่ะ
ที่สำคัญเพิ่นก็ให้มาก่อนไข่แหละเนาะเพราะว่าหลังจากออกผลสู่เพิ่นก็คำนวณให้เพิ่นแล้วก็ฝันเมื่อคืนล่าสุด
ค่ะ ล่าสุดเต็มตัวว่าสันว่าสันว่า
ล่าสุดเลย แดงจึงคืงเลยพี่น้อง
แดงจึงครึ่ง
ตัดเด่นเอา
ค่ะ
จะลืมสามหาได้อพี่น้องสามหาอ่าสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์ห้าห้าศูนย์
อ๋อ ไปสิเนาะ
เออมันมาแน่ว่านอนหรอกครับเนาะตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาเนาะแล้วก็มีโอกาสรุดได้คือกัน
ค่ะ
ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคคาดว่ามักกับผ่านครับว่าเลขตัวนี้ จากเส้นบุรีรัมย์เนาะ
ค่ะ
อืมตั้งไหนกะอย่าลืมสามตัวตัวท็อปเป็นว่าสามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้าค่ะ
สามศูนย์หกตัวกัน
ค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อศูนย์ห้าศูนย์หกนี่หันละศูนย์สามสามศูนย์พิจารณาเบิ่งไว้เพราะว่ากะถือว่ามอแล้วล่ะพี่น้องเนาะจักหน้อยก็สิออกแล้ว
ค่ะ โอ้ อีกไม่กี่
อืม
ชั่วโมงแล้ว
ผู้ใดอยู่น้ำท้องถนนคันมียิบไว้ก็ยิบไว้เนาะสลากกินแบ่ง
ค่ะ ค่ะ
ผู้คนมาเล่ขายก็ได้เนาะ
ค่ะ
หามันเหลือให้เฮาเนาะพี่น้องฝากไว้สำหรับแนวทางเส้นวิรัมตามนั้นได้ครับ
ค่ะ
เด้อขอให้มีโชควิชัยอ่า เฮ่ไปน้ำกันกับ
อ่าสิบหกนาฬิกา
ครับกับทางช่องด้วยขอบคุณแนวทางเซียนวิรัมย์ดี
อ่า ทุกๆ แนวทางเลย
ให้มาปีหกห้าเข้ามาตลอด
อืม ค่ะ แมน
อ่าเนาะพี่น้อง
ผู้ใดที่ติดตามอยู่เนาะมาหาเองเนาะ
ครับผมให้มาตั้งปีหกขาเริ่มปีหกขาเลย เพิ่นให้มา
ค่ะ เขามาอยู่ในช่องเนาะ
อ่าตลอดเลยก็เข้ามาตลอดอ่าบ่มีผิดหวัง
ค่ะ แม่นบางที่แตกสามตัว
อืมงวดนี้มีให้เห็นแน่นอน
ค่ะ
ไม่บนก็ล่าง ไม่งั้นก็บนและล่าง
ค่ะ บวกล่างเหรอบนบวกล่างเหรอ
อ่าเข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง เอาฟ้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 าครับ ผมสวงแล้วสวงแล้วเนาะ
ค่ะเดี๋ยวสิบท่านเวลานะคะเนาะเอาฝากไปเป็นแนวทางค่ะโค้งสุดท้ายค่ะเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ตามนั้น อืม
ขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ
ครับผมเนาะ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับผมเนาะแล้วเอฟมี่กับสีร้อยให้เด้อ
ค่ะ
สำหรับตัวเลขครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับ